สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปามี่ครับ
แอมมี่ค่ะ
แอมวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนเอ่ย
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาค่ะ
เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับอะไร
พิพิธภัณฑ์นี้นะคะจะรวบรวมเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวภาคใต้ในอดีตเอาไว้ค่ะ
ใช่ปามี่อยากรู้ไหมอยากรู้มากเลยท่านผู้ชมอยากรู้ไหมครับ ถ้าอยากจะรู้ว่ามีอะไรน่าสนใจข้างใน เดี๋ยวเราทำไงแอม
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ใช่แล้วครับเราไปดูเลย
Push, push, baby, oh push, baby, push, push, baby, just like this time. Push, push, baby, oh push, baby, push, push, baby. Push, push, baby, 맘을 받아줘. Push, push, baby boy. Push, push, baby, 달콤한
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ข้างในพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ
ใช่ค่ะข้างในจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
อืม
รีบตามกันไปเลยค่ะ
จากฝั
ไปเลยครับ
นก็กลายเป็นมากกว่านั้นเมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใคร แต่ใช่เธอ
จะเป็นดาวดวงใดที่ปลายฟ้า จะเป็นรุ้งเส้นใดที่ทอดมา จะเป็นใครคนใดก็ไม่เข้าตา ไม่สวยงามได้อย่างเธอ จะเป็นเพื่อนใกล้ชิดสนิทเพียงไร จะเป็นใครคนใดที่เคยพบเธอ ไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธอ ไม่มี จะเป็นใครคนใด
และที่นี่นะคะก็คือจุดจำหน่ายของฝากของชาวเกาะยอนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหมวกหรือแม้กระทั่งตะกร้าเราก็มีให้ขายนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แม้กระทั่งหนังตะลุงหรือนี่กระดิ่งเซรามิกก็มีขายเช่นกันค่ะ
สามารถมาซื้อได้นะครับที่
พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา
ใช่แล้วจังหวัดสงขลานั่นเอง
สงขลาค่ะ
Push, push, baby, oh push, baby, push, push, baby, just like this time. Push, push, baby, oh push, baby, push, push, baby, Push, push, baby 맘을 받아줘. จากฝันก็กลายเป็นมากกว่านั้นเมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใคร แต่ใช่เธอ
และตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็พาเพื่อนๆเที่ยวกันจนทั่วพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ
ใช่แล้ว ถ้าอยากมาเที่ยวแบบนี้กับพวกเรานะครับ สามารถมาได้ที่
พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาค่ะอำเภอเกาะยอจังหวัดสงขลาค่ะ
ใช่แล้ว ตอนนี้พวกเราก็เหนื่อยกันมากแล้ว เดี๋ยวพวกเราขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Looking at me, I know what you see. Any closer and you feel the heat. G G. You don't have to pretend that you didn't notice me. Every look will make it hard to breathe. R X. Bring the boys out. Yeah. You know. Bring the boys out. We bring the boys out. We bring the boys out. Yeah. Bring the boys out. Soon as I step on a scene, I know that they'll be watching me, watching me.